สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เจอกันวันนี้เนี่ยก็ตรงกับวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะครับคำทำนายเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยไปสิ้นสุดที่ 1 มิถุนายนนี้เท่านั้นไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมารวมถึงอนาคตที่นอกเหนือจากวันที่ 1 มิถุนายนนี้ไปแล้วในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะฮะสำหรับท่านไหนที่มีลัคนาตรงกับราศีที่ผมกำลังพูดถึงก็สามารถที่จะเข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าควรจะดูโดยการใช้วิจารณญาณแล้วก็เอามาเป็น guideline หรือว่าเอามาเป็นเครื่องนำทางก็พอบางทีอาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100% หรือไม่ได้ตรงแบบชัดเจนอะไรมากมายก็สามารถดูเป็น guideline ให้กับชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับกับราศีมหาเฮงอันดับที่ 5 ณวันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งก่อนนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทางเบอร์โทรศัพท์ ID Line Fanpage Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัวทั้งเรื่องการงานการเงินอุปสรรคปัญหาความรักโชคลาภหรืออะไรต่างๆก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ต้องบอกว่าเป็นราศีอันดับหนึ่งมาโดยตลอดแต่ในคลิปนี้รู้สึกว่าจะลดถอยลงมาอยู่ในอันดับที่ 5 ราศีที่ว่าก็คือราศีธนูหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับโดยดวงชะตาชาวราศีธนูเองในรอบปักนี้บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นส่วนเรื่องของบุญกุศลหรือทานศีลภาวนาที่ดูจะลดลงไปรวมถึงเจ้าชะตาเองอาจจะมีวิบากกรรมหรือว่าดาวบางสิ่งบางดวงที่มันโคจรเข้ามาอยู่ในลัคนาหรือว่าสถิตเล็งรักตัวเราเองอยู่ก็เลยส่งผลทำให้เรื่องของการเงินการเสี่ยงโชคดูเหมือนจะ drop ลงไปพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยู่บ้างพอสมควรแม้ไม่มากมายนักอยู่ในกลุ่มอันดับที่5ก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุด2ตัว3ตัว2ตัวหน้า2ตัวท้ายก็ยังคงพอมีให้เห็นพอมีได้ลุ้นกันอยู่พอสมควรในรอบปักนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของดาวคู่มิตรทิศนำโชคแล้วก็สถานที่บุญบารมีในการที่จะทำรวมถึงตัวเลขมงคลเรามาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อน ชาวราศีธนูในรอบปักนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าเรื่องของการงานเจ้าชะตาเองจะรู้สึกว่าหัวรั้นหัวดื้อพูดอะไรไม่ค่อยจะฟังณเวลานี้บางครั้งอาจจะถึงขนาดที่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกับทั้งหัวหน้างานกับทั้งเฒ่าแก่กับทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยความที่ตัวคนราศีธนูเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นคนที่มักไม่ค่อยยุ่งกับใครรวมถึงเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นพอสมควรไม่ค่อยยุ่งกับใครใครอย่ามายุ่งกับฉันพอยุ่งกับฉันเดี๋ยวมีปัญหามีเรื่องแน่นอนนะครับ ข้อเสียคือตรงนี้เป็นอุปสรรคปัญหาแต่ข้อดีคนราศีธนูเป็นคนที่มักจะชอบศึกษาหาความรู้เป็นคนที่ชอบทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งทำไปแล้วรู้แล้วเลิกทำหันไปทำอย่างอื่นสนใจอะไรแบบแป๊บๆสักพักสัก ประเดี๋ยวประดาวก็หันไปทำอย่างอื่นลักษณะจะเป็นแบบนี้แต่ที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองในรอบนี้คือ ชาวราศีธนูกำลังจะมีงานพิเศษอันเป็นงานที่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่เคยทำมาก่อน แล้วมีแนวโน้มจะได้ทำและสำเร็จแบบคาดไม่ถึงด้วยนะครับคนราศีธนูเองเนี่ยแม้จะเป็นคนที่เก็บตัวเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครแต่ด้วยความที่เป็นคนชอบศึกษาหาความรู้จึงทำให้มีโลกทัศน์ที่ค่อนข้างกว้างไกลเป็นคนที่ชอบที่จะอัปเดตตัวเองอยู่เสมอแม้ว่าจะอยู่ในโลกของตัวเองเยอะแต่คนราศีธนูสามารถที่จะสื่อสารกับคนทั้งโลกได้โดยอาศัยทั้งทางสื่อสารต่างๆที่มีอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในรอบปักนี้รู้สึกว่าการงานจะค่อนข้างน่าเบื่อ บางทีทำอยู่อยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะไปทำอย่างอื่นที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนอยากจะไปต่างประเทศอยากจะไปย้ายที่ทำงานอยากจะไปอยู่บริษัทอื่นหรืออยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเราเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบมีค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่ถามว่าการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานในช่วงนี้ของคนราศีธนูทำได้ไหมตามดวงชะตาต้องบอกว่าทำได้แล้วมีโอกาสที่จะได้งานที่ตัวเองต้องการด้วยนะครับนั่นหมายถึงคนราศีธนูเองมีดวงเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ดีอยู่พอสมควรนะฮะเป็นแบบนี้สำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการในรอบปักนี้ ต้องระมัดระวังเรื่องของ บริวารลูกน้อง อาจจะต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ดังใจที่ต้องการฝากงานสำคัญอะไรอะไรไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ในบางคราวคนราศีธนูเองเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องลงมาจัดการดูแล ทำทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองจึงจะสามารถทำให้งานนั้นบรรลุผลหรือบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองต้องการได้ พูดง่ายๆก็คือเจ้าของกิจการจะมีปัญหาปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารหรือว่าลูกน้องนั่นเองนะครับลูกน้องไม่ค่อยดีบางครั้งบางทีใช้ให้ทำงานโน่นทำงานนี่กินเหล้าเมาไม่มาทำงานซะงั้นลักษณะจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับกับคนราศีธนู ในกรณีถ้าคนที่อยากจะกำลังการหรืออยากจะเปิดธุรกิจใหม่อยากจะทำธุรกิจใหม่ๆในรอบปักนี้งานด้านการสื่อสารงานเกี่ยวข้องกับการทำทัวร์ท่องเที่ยวไกด์รวมถึงงานด้านอาหารการกินเป็นไปในทิศทางที่ดีครับแม้คนราศีธนูเองอาจจะไม่ได้มีความรู้ความสามารถในด้านนี้มาก่อนแต่คุณสามารถทำได้อีกทั้งอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองนอกมากในรอบปักนี้ของคนราศีธนูคือนักโหราศาสตร์คนราศีธนูมี sixth sense เป็นคนที่มีความแบบเขาเรียกว่าลางสังหรณ์มีสัมผัสที่6สามารถที่จะสื่อสารหรือติดต่อกับบางสิ่งบางอย่างได้คล้ายๆพลายกระซิบอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าทางด้านการงานคนราศีธนูอยู่ในทิศทางที่กลางๆไม่ได้ดีมากแต่ขณะเดียวกันไม่ได้ย่ำแย่อุปสรรคปัญหาเกิดจากตัวของเจ้าชะตาเอง ในบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากยุ่งกับใครหัวดื้อหัวรั้นใครบอกอะไรมาก็ไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยใส่ใจ ข้อดีชอบศึกษาหาความรู้ ข้อเสียใจน้อยเซนซิทีฟอ่อนไหวบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าต้องลงไม้ลงมือรุนแรงแบบนี้ไม่มีนะครับ ภาพเรื่องของการงานของคนราศีธนูออกมาในรูปแบบนี้นะฮะคราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินคนราศีธนูอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะว่าเรื่องราวของการเงินเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องอาศัยวันเวลาอาศัยช่วงจังหวะที่มันเหมาะเจาะแล้วก็ลงตัวเพื่อที่จะทำธุรกรรมทางการเงินให้มันสำเร็จรุ่ร่วง แล้วถ้าถามผมว่าในรอบปักเนี้ยคนราศีธนูกรณีอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินสำเร็จไหมได้ไหมได้ครับแต่อาจจะไม่ได้เท่าที่เราต้องการ แล้วถ้าใครต้องการอยากจะขายรถขายบ้าน งวดนี้ขายได้ไหมทำได้ครับคนราศีธนูรวมถึงอยากจะซื้อรถอยากจะซื้อพวกยวดยานพาหนะคนราศีธนูมักมีโอกาสดีๆมีโอกาสประสบความสำเร็จและที่สำคัญคนราศีธนูเองใครออกรถป้ายแดงในรอบปักนี้ก่อน1มิถุนายนทะเบียนรถของคุณรวมถึง number ตรงกุญแจเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะนำมาเป็นตัวเลขนำโชคได้ในงวดวันที่1มิถุนายนนี้นะครับ เรื่องการเงินแม้นจะต้องรอนานหน่อยในกรณีถ้าต้องการอยากจะกู้เงินหรือว่าอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินกับทั้งทางแบงก์หรือว่ากับญาติพี่น้องรอนานหน่อยแต่สุดท้ายก็สมหวังแล้วก็ได้ดั่งใจที่ต้องการครับ แล้วถ้าเรามามองเรื่องราวของความรักชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่ผมต้องเรียนว่าคนราศีธนูเป็นคนที่มักจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรัก ใครที่คบหาดูใจอยู่กับคนต่างชาติหรือคนต่างประเทศ คนราศีธนูมีเรื่องของความโชคดีปรากฏให้เห็นมีดวงได้พบปะคนรักคู่ครองมีเกณฑ์ได้แต่งการแต่งงานรวมถึงมีโอกาสที่ได้เจอเนื้อคู่ด้วยนะครับ แต่ในรายที่กำลังมีปัญหาหรือเป็นสามีภรรยากันเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันอยู่ช่วงนี้จะมีการห่างเหินกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นเลิกลา จะมีการพูดคุยติดต่อเจรจากันบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าจะใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะน้อยมันก็จะกลายเป็นปัญหาทำให้บางคราวเนี่ยอาจจะเวลาที่มันมีช่องว่างมากขึ้นมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างเหิน เพราะนั้นเนี่ยคนราศีธนูควรที่จะหาโอกาสเอาใจใส่ดูแล take care คนที่ตัวเองรักจะได้ไม่มีช่องว่างแล้วทำให้อะไรๆที่มันย่ำแย่ จะได้ไม่เกิดขึ้นลักษณะเป็นแบบนี้ครับคนราศีธนูตามดวงชะตาต้องบอกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นคนมีทักษะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีในการพูดคุย กรณีชอบใครอยากคบใครอยากจีบใครลองเข้าไปพูดไปคุยดูมีโอกาสที่คุณจะได้รับการตอบกลับมาแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเพราะนั้นแต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะอย่าเจ้าชู้มากยิ่งถ้าใครแต่งการแต่งงานมีลูกมีภรรยาแล้วไม่ควรทำแบบนี้ด้วยประการทั้งปวงสำหรับคนราศีธนูนะครับ หลังจากที่เรามองเรื่องของการงานการเงินนะครับเรื่องของความรักบ้างปรับปลายรวมถึงเรื่องของครอบครัวด้วยนะฮะถ้ามองเรื่องของครอบครัวก็ต้องบอกว่าลูกหลานบริวารอาจจะนำเรื่องปวดหัวมาให้คนราศีธนูแต่ครอบครัวก็ยังอยู่ดีกินอร่อยอยู่เช่นเดิมอาหารการกินอุดมสมบูรณ์การเงินการคลังก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะแต่หาเงินได้คล่องหาเงินได้เก่งด้วยคนราศีธนูเป็นคนอย่างคนมักจะอัปเดตตัวเองอยู่เสมอทำให้ปราดเปรื่องของคนราศีธนูจะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องราวของการเงินหรืออะไรต่างๆก็ตามที่ติดขัดอยู่ราบรื่นและเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ มีปากมีดาวพุธเป็นปากก็จะส่งผลทำให้พูดจาเจรจาพาทีกับผู้หลักผู้ใหญ่มักจะสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ดังใจที่หวังเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของทิศนำโชคเรื่องของตัวเลขวันที่สถานที่บุญเสริมดวงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนเรื่องของบุญกุศลเป็นอันดับแรก คนราศีธนูในรอบฝั่งนี้เนี่ยนะครับการสร้างบุญสร้างกุศลถือเป็นเรื่องสำคัญและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นที่ตั้งบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจึงจะส่งผลดลบันดาลให้ท่านได้ดังที่หวังนะครับ บุญเสริมดวงก็คือการถวายปัจจัยร่วมสร้างธรรมาสน์นะครับถวายปัจจัยร่วมสร้างหนังสือหรือตำรับตำราต่างๆรวมทั้งหนังสือพระไตรปิฎกถวายตามวัดวาอารามต่างๆให้พระภิกษุสงฆ์ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย รวมถึงการที่เราจะทำบุญถวายพวกสื่อธรรมะหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสื่อทางธรรมเนี่ยให้กับวัดวาอารามหรือสถานีเสียงธรรมต่างๆคนราศีธนูทำบุญประเภทนี้จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ รวมถึงทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมสมทบทุนให้กับมูลนิธิต่างๆในการที่จะต่อเติมอุปกรณ์ช่วยเหลือคนหรือว่ารถฉุกเฉินรวมถึงการทำบุญบริจาคปัจจัยเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับทั้งทางโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุญกุศลที่จะทำให้คนที่เกิดราศีธนูมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังแต่ถ้ากรณีเราไม่มีเวลาที่จะไปคนราศีธนูเองสามารถที่จะทำบุญไหว้พระหรือสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านก็ได้เช่นเดียวกันครับเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นกุศลเป็นบุญที่จะส่งผลหนุนนำให้คนราศีธนู มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนาในรอบวันที่1มิถุนายนนี้นะครับ ในกรณีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาคนราศีธนูในช่วงนี้ปักนี้มีดวงชะตาเกี่ยวพันกับองค์พระพิฆเนศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดสมานวัดโพรงอากาศใครที่เกิดราศีธนูก็ลองแวะไปกราบสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศได้นะครับรวมถึงวัดศรีสะทองก็ได้นะครับหรือจะเป็นวัดสว่างอารมณ์ก็ได้เช่นเดียวกันอีกทั้งคนราศีธนูเองมีดวงชะตาเกี่ยวพันกับทั้งองค์พ่อพระศิวลีหรือว่าองค์พระอุปคุตหลวงพ่อโสธรก็ใช่พระพุทธสิหิงค์ก็ใช่องค์พระพุทธชินราชก็ใช่เช่นเดียวกันรวมถึงสมเด็จโตแล้วก็หลวงพ่อพระไสยที่จังหวัดหนองคายกรณีถ้าคนราศีธนูเนี่ยนะฮะเดินทางผ่านไปทางนู้นแถวแถวหนองคายก็อาจจะไหว้พระไสยเสร็จหลวงพ่อพระไสยเสร็จแล้วเนี่ยนะก็เลยไปทางมุกดาหารนิดนึงเพื่อเข้าไปยังอันซีนหรือว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมุกดาหารนั่นก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ตรงนี้เนี่ยนะครับเข้าไปกราบสักการะบูชาปู่อนันตนาคราชแล้วก็สามารถที่จะแวะเข้าไปกราบขอพรโชคลาภกับองค์ย่านาคน้อยได้เช่นเดียวกันเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีธนูหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะถึงวันที่1มิถุนายนนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลสำคัญที่สุดเลยนะฮะการไปเดินทางไปควรจะต้องวางแผนให้รอบคอบรัดกลุ่มแล้วก็ อาจจะต้องมองเรื่องของความศรัทธาเลื่อมใสเป็นที่ตั้งด้วยนะครับเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราบอกเรื่องของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้ก็มาว่ากันเรื่องของทิศนำโชคดาวคู่มิตรนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนราศีธนูในรอบปักนี้นะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดโชคเกิดลาภได้ใครที่มีโอกาสได้ซื้อรถก่อนวันที่1มิถุนายนเรื่องราวคนราศีธนูกำลังจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาให้เห็นนะครับ ทิศนำโชคคือทิศเหนือสีมงคลเป็นสีแดงสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีเทาลองดูว่าเรามีรถสีนี้หรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับดาวคู่มิตรคนราศีธนูนะฮะเป็นผู้ชายผอมสูงผิวขาวอายุไม่น่าจะเกินสัก40ปีนะครับคนนี้เนี่ยนะครับจะมาจากทางทิศเหนือจะนำโชคลาภมาให้ถ้าเราเสี่ยงเองเนี่ยจะ ได้โชคลาภจากทางทิศใต้คืออันมีมาจากเด็ก และทิศตะวันออกจากสามีภรรยาที่เป็นคู่กันเวลาเขาขายของหรือว่าขายรถขาย ลอตเตอรี่อะไรต่างๆขายหวยนะฮะถ้าทางทิศใต้เนี่ยจะเป็นเด็กแต่ถ้าเป็นทางทิศตะวันออกหรือทิศบุรพาเนี่ยจะเป็นสามีภรรยาเป็นคนขายนะครับอันนี้จะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่สอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลาสถานที่รวมถึงคนขายด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีธนูในกรณีถ้าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องทดสอบทดลองว่าควรทำแบบนี้ดีไหมนะครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะได้มีหลักการในการที่จะเสี่ยงโชคนะครับแต่ไม่ได้เป็นการชี้นำนะเพียงแต่บอกให้ดูฟังให้เฉยๆนะครับรวมถึงคนราศีธนูเองอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่ากุญแจรถนะครับมันจะมี number อยู่ตรงเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ทะเบียนรถ ของคนราศีธนูเนี่ยเน้นเลยนะถ้ามีสีแบบที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่ขาวแดงฟ้าเทาหรือดำเนี่ยคนราศีธนูมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของกทรถปรากฏให้เห็น หากคนราศีธนูไม่มีเลขดังกล่าวนะครับก็สามารถดูได้จากตรงนี้ก็คืองวดวันที่1มิถุนายน ดวงคนราศีธนูมีเลขที่เกี่ยวพันกันดังนี้ก็คือเลข1เลข2เลข8แล้วก็เลข0มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวนะครับ อีกทั้งอย่างหนึ่งที่คนราศีธนูไม่ควรจะมองข้ามก็คือวันที่เวลารวมถึงสถานที่ด้วยนะครับ ฤกษ์งามยามดีของคนราศีธนูงวดวันที่1มิถุนายนก็คือวันที่24 29 30 31และวันที่1อันนี้เนี่ยนะฮะนอกเหนือจากการเสี่ยงโชคแล้วยังเหมาะสำหรับการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะทำธุรกรรมทางการเงินก็มักจะมีโอกาสดีๆหรือจะเสี่ยงโชคตามวันที่ดังกล่าวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หากมองทางด้านเวลาคนราศีธนูถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงเวลาที่เป็นมงคลก็คือ 10:12 น.และเวลา 12:12 น.ส่วนช่วงบ่ายเวลา 14:21 น.และเวลา 17:30 น.มีดังนี้ครับในกรณีถ้าจะเลทนาทีก็ไม่ควรเกิน5นาทีนะฮะเป็นแบบนี้ อีกหนึ่งที่ที่จะต้องมองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือสถานที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ในกรณีคนราศีธนูได้เดินทางไปยังสถานที่ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้เลยก็คือเทวสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทางความเชื่อไม่ว่าจะเป็นปู่อนันตนาคราชที่มุกดาหารรวมถึงวัดวาอารามที่เราเข้าไปแต่ถ้าเราไม่ได้ไปตรงนี้ก็สามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งที่1สถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วไปนะครับหรือท่ารถหรือคนที่เขาปั่นจักรยานมาก็ซื้อได้ แหล่งท่องเที่ยวหรือจะเป็นแหล่งพักรถตามปั๊มต่างๆเวลาเราไปไหว้พระไปทำบุญแล้วแวะพักที่ปั๊มลองดูว่ามีคนแบบนี้อยู่ไหมก็สามารถเสี่ยงโชคได้ ท่าเรือข้ามฟากตลาดน้ำแหล่งที่ซื้อของกินของฝากต่างๆรวมถึงหน้าโชว์รูมรถแล้วก็โรงพยาบาลเด็กด้วยนะครับ คนราศีธนูเนี่ยหากไปมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ตรงนี้วันที่เวลาทุกอย่างมันแมทกันก็ลองเสี่ยงโชคดูได้นะครับแต่ไม่ควรที่จะเสี่ยงให้มากจนเกินกว่าเหตุนะครับบางครั้งเนี่ยแทนที่จะมีโชคมีลาภกลับกลายเป็นว่าต้องมาด่าผมแทนนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำนายไว้เป็นการทำนายดวงชะตาผ่านทางดวงดาวหน้าไพ่แล้วก็เรื่องของเลขศาสตร์เป็นเกณฑ์มันอาจจะตรงไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแต่ไม่ควรจะยึดติดในสิ่งที่ผมทำนายเอาไว้เป็น guideline เพื่อที่อย่างน้อยเวลาที่เราจะเสี่ยงโชคหรือว่าเราจะทำอะไรต่างๆก็ที่จะมี guideline ให้เราได้รู้ว่าควรทำแบบไหนอย่างไรมากกว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องการอยากให้เป็นนะครับ เอาละครับกับดวงชะตาคนราศีธนูมหาเฮงอันดับที่5ประจำวันที่1มิถุนายนกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็คงจะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตรงนี้นะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line Fanpage Facebook ทุกปัญหามีทางออกเสมอรอท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ